<laughs> กอแจ่วมาซ้ำนึกว่ากอแจ่วแห้งมาสุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้า พบพ่อกับพอลล่ารากินพี่น้อง เมื่อนี้เขาก็มากู้เข่าแห้งเซยเด้อเข่านะพี่น้องเพราะว่ามัน เมื่อนั้นฝนตกก็ตกไปปล่อยซื่อบัดนี้ มันแดดมันเอา โอ้ยแห้งเลิศเลอจ้าบ่ได้ แฉะบ่ได้หยังนะจ้าเมื่อนี้เขาก็สิกู้ให้มันแล้วเพราะว่าเขาว่าฝนสิมาแมลง นี่แหละจ้ะทุ่งนาของเรา นากับบลายดอกพี่น้อง ประมาณสองประมาณสองถึงสามเฮกตาร์นี่แหละ เก็บผักกระแยงไปกินกระสมเก็บแล้วสุผักกระแยงกินกระสม เก็บผักกระแยงกินกระสมกัน ผักกระแยงธรรมชาติหลายแต่แท้พี่น้องไอ้โพดโพ ป่าผักกระแยง เก็บผักกระแยงกินกระสมกันเด้อ
น้องกุ้ยกินได้ไหมข้าวนะน้องกุ้ย
กินยังตักมาหาจะเต็มถ้วยไหม
เอ้ยอันนี้นะ ป้าเอาพัดเทศลงมานี่เคยกินบ่ มากินบ้างแน่
<laughs> ผัดเห็ดปวก
ผัดเห็ดปวกได้เนี่ย
โอ้ยมัดเข่าพี่น้อง มาพี่น้องมากินส้มน้ำกัน นี่ก็เตรียมตัวมัดเข่า
สบายดีจ้า
มัดเข่าจะพี่น้องมัดเข่า
มัดเข่าฝนที่ห้าม
สายมันแล้วพวกนี้นะพี่น้องเอ้ย จานฝนห้ำมาแรง
เดี๋ยวอยู่ มัดไวๆคนไวๆแล้ว
แล้วอย่าสิไปแล้ว
คืนนอนอยู่
เข่าพระเจ้ากันทั้งนั้น
เข่าตัวนั้นได้สีดงเลยนะเพิ่ง
เออมันคือก้มไวเธอคือลงไวเธอ
มันสีก้อยเลยนะคะ
เออ
มันเหลือง
คือเบิ่งมาก่อยไม่ได้สุกอยู่
มื้ออื่นตอนเช้าจะสิลงมาเกี่ยว
เบิ่งคือบ่ทันได้สุกอยู่เพิ่นว่าเบิ่งมื้อนี้เพิ่นว่าก่อยเลย
เกี่ยว กลัว ทุกกว่านี้อีกจนสิก้อย
ก่อยกว่านี้ อันนี้เขาหากระสุก
อันนี้นะพอดีเกี่ยวนี่นะ ข้าวตรงนี้เนี่ยพอดี
จ้างมือเดียวกันลวดแล้วเลยฮอดฟู
เต็มหมากเต็มห่วงในเรานะ
มันตั้งห่วงงามเข่าอันนี้นะ
อืม
เข่าอันก็
ข้าวจะโลเป็ด
ท่าสโนแปดเด้อจ้ะพี่น้องซื้อเข่าอันนี้เข่าเขาเจ้า
ข้าวเขาเจ้าเม็ดขาวใสค่ะ
เข่าของเฮานะเข่าเป็นแดงๆเกินเข่าอย่างก็ไอเตี้ยมุมบ่
อืมอีเจี๊ยแดง
เข่าไอเตี้ยแดงไอเตี้ยมุม ในท่าสโนแปด ว้ายพี่ดอก เห็นบ่มันคือ
ไปป้าลุง
มันคือแสงแบบนี้เหรอ จะเห็นบ่เห็นเอากินกินกิน แล้วจับพี่เรามากินส้มกินแซวกลางตรงไห่ทุ่งนา ผักขะแยงก็อ้อมขางอ้อมแอวพี่ดอกเอ้ย คุยมะขาม
เขาแซ่บเจียวแม่ คนมันสูงมันเค็ม มันไปกินไปกัน
อ้าส้ม ขามต้นไหนคือสมในสูง
ตัวน่ะ
พี่อยู่พี่แห้งลายพวกกระแยง
ปลอดสารพิษนะจ๊ะ มาพี่น้องมา อืม อ้า ส้มเด้
ส้มส้มส้ม
ส้มแบบโพดโพงโมมักแตงพี่น้อง สื่นตานอน ขนเข่าไม่เมื่อยสื่นตานอนนะจ๊ะ อืมนั่งดี เขายังเก็บสดๆข้างๆเอวเลยพี่น้อง ไม่ได้อึ้งพักกันแยนนะฮะเด็ดเอาข้างๆเลยจ้ะ
หอม คุย แม่ ข้าวแห้ง มันหลุม ข้าวแห้งก็เผ็ดเอานี่เหม็นบ่แม่ เผ็ดแห้ง
ข้าวเหนียวมันจะเผ็ด
ข้าวคือเผ็ดจ้ะ
เผ็ดแจ่ว
เจียวบริเผ็ดแม่บริใส่ของผิดลาย
เผ็ดผักขะแยง
อือหือ
อาย
ไม่ยอมซื้อกระเป๋าให้แม่นะ
สมเน่
ข้าจะขึ้นเทิงเลย
เป็นเนี่ย
นะคะ หานอนลิ้นได้บัตร
สมจนว่า ตาลุกพี่น้อง แข็งกับบ่มีเนาะ
บอกพี่เขาบ้านบอกให้เราซื้อมาให้
ขอบกับไผ่ตาประจำ
ขอบกับตา
อาย มามาพี่น้องมากินส้มขามน้ำกันจ้า
นั่นแหละ ขึ้นไป
เอาคุยกันอยู่ข้างกองพลอย น้องเอ้ยมามัดเข่าน้ำกันจ้า แหงอยู่บ่
พวกเทิงนะแห้งค่ะ
อันนี้คืออยาก
นี่อันนี้ห้าโตห้าเกี่ยวรอบแดงนี่อันนี้
บ่อันนั้นน่ะมันมันตอนเช้าน่ะมันแดดพอมือเขาเกี่ยวเนาะ
อืม
พี่น้อง
บ่ไม่อยากแห้ง มาพี่น้องมัดเข่าใส่กันมั้งเนี่ยมัดเข่ากันเลย
เอออันนี้ยังมันข้างล่างบ่ค่อยอยากแห้งเพิ่นได้
อืม ข้างเทิงมันแห้งแต่ข้างล่าง นี่ดิปีนขึ้นมา ว่าตัวใดเอาไว้วางก็แห้ง ตัวใดเอาไว้นานมันไม่อยากแห้ง
ที่การมัดข้าวนะจ๊ะพี่น้อง ข้างล่างบ่อยากแห้ง
เอาก็ได้
สร้างมันเถอะ ที่ก็ฝนตกห่ำ ตะกะแตนแมงมันหมักอยู่ในมัดเข่าวะ เนาะ หมักอยู่ในพรเข่า
เก็บ
เจ็บมือเด้อพี่น้องมัดเข่านะ
ทิ้งไปนะ
ถ้าบ่ย่านฝนนี่อีกแดดหนึ่งกำลังดี บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้าหมัดเข่าพี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาจะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับทงไฮ่ทงนาเฮ็ดหน้าเมื่อยเนี่ยพี่น้อง แต่มันก็บ่คือเฮ็ดงานดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดตลอดกาลเฮ็ดนาเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว แต่ก็บ่มีเงินใช้เฮ็ดพอได้เอาข้าวไปกินซื่อ เกี่ยวข้าวแล้วเขาก็จะได้ไปกลนมันต่อพี่น้องเอ้ยไปดูน้ำกระมันจะได้หลายบอกว่ามันล่มเบิดสวนแล้ว มันงามโพดโพ งามโพดงามโพงามบักโมงามบักแตง คนก็เริ่มเกี่ยวข้าวเบิดแล้วเนาะ
ส่วนหนึ่งก็ไก่กินเบิด
เหลือแต่ข้าวเขียวเป็นข้าวงันพี่น้อง
ส่วนหนึ่งก็ไก่กินสิเบิดแล้วพี่น้อง
ส่วนหนึ่งพัดล่มส่วนหนึ่งบักไก่กิน มันก็ได้ สิขายได้ส่ำใด จะได้ทุนปีที่แล้วจะบ่ดอทุนเอื้อยเพิ่นให้มา ทุนเอื้อยใหญ่ใจดีจากฝรั่งเศสเฟรส ที่จองบรรยากาศทงไฮทงนา ทุ่งรวงทอง ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง ที่ห้อง ใจฉัน ขนข้าวน้ำกันนะจ๊ะพี่น้องคันคายกับคันห้อนกับห้อน เอา มา มีหน้าที่คนมากองไว้ กับน้องจันจ้า สบับปีศากับรถเปิดใสมาใส่จ้ะพี่น้อง เอาสิใส่รถไทยแก่เลยจ้ะ แล้วยายไม่มาพักขะแยงนะโพดโพตะละไห้มิตรพักขะแยง ว้าวป่าพักขะแยงสู่ไห้เด้อ นั่งสูงแท้ขึ้นไปอย่างนั้นนะ
เอามาเนี่ย อยากต้อนแล้ว
พี่นุ้ยบ่ เพิ่นกับพ่อเพิ่นสาวนุ้ยเพิ่น
สบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีพี่น้อง
สบายป้าลุงสบายป้าลุงสบายป้าลุงจ้ะ
ยับเอาเอามาโคตรเข่า
สบายดี สบายดีป้า
สวัสดีป้าลุง อีนุ้ยกับพ่ออีนุ้ยเอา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 
ยับไปนี่
ให้เอาอีนุ้ยกับสิคดเข่าซอยเอาเอาเอา
รถ
มันคาแขวคาคอเลยลูกอย่าไปเก็ตกินที่เข่านะ
ลงนะจากรถนะ
สิคาคอ
แกะออกไปดิ
ฮะลงมาขนเข่าเห็นไหม
ทำมันจะไปแล้วนี่วะ
เออลงมาขนไปไว้
เป็นฝนตกแรงนี่วะ ตัวมันแห้ง
ปุเป็นตะตกหรอกเบิ่งทรงนะ
โอ้
ปั้นเลยบ่
นี่คือแล้วมือเลยเนาะต่างบอกผู้ปั่นตัวแรกนี่ผู้มือนี่จะแล้วหรือเปล่า
ลงมาลงมาลูกลงมา อย่าโดดได้ สูง
เงินกันไหมทุก
โดดเซย
อ้าวเบิดแล้ว ขึ้น
เบิร์ดเดชายเดียวเป็นกออยู่นะ
เดี๋ยวโยนไม้ไว้เข้าไปไว้แล้วนี่
ปะกะลูกเก็บด้วยจ้ะ
อย่า
ครับ
อาตาโยนโยนโยน โยนเออ โยนให้พอมันโยนเออ มัดเข่ากับคนกับซ้ำกันโยนได้บ่ดีอ้าวอ้าวอ้าว สู้ตายอ้าว อ้าวสู้ตาย
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่เอาเอาหับเอาหับเอา เฮ้ยผู้
มันคายเลยมั้ย
มัดเข่ากับคนซ้ำกัน
ทำไมจ้ะ
นี่เป็น
อ่าพี่น้อง นางก็จะไปขนเข่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไปอ่ะ งาม
ขนมาเลย
งามงามงาม
ขนมาไหม ดูเดี๋ยวว่าเบียด
เอาคนได้ไม่ตาเอื่อยคนนั้น
ขนไว้ขนไว้
โอ้ยมัดเข่า
เก่งปะวะ
เด็บเดียวยังไม่ได้จริง
มัดเข่ามัดเดียวกับเช สุดแต่สิเลี้ยงแม่ตายเลย
มันทอดกู
ในมาเลี้ยงแม่ได้บ่
มา ลง
มาพี่น้องมาพี่
อ่ะฮะ
เร็วเร็วเร็วสิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว
อู เฮ้ยปั๊บโอ้ย
พี่น้องเราจะไปขดข่าวแล้วพี่น้องก็สัตว์ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเป็นเด็กวิไลสิขนเข่าฮอตคำฮอตมืดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ขนเข่าฮอตคำฮอตมืดพุ่นแล้ว แล้วละบ่เก่งแท้ เรียวเรียบร้อยเก่งแท้จ้า
เดี๋ยวค่อยถอยรถตัวนี้
สบายดี
เอาจับไปนุ่ยนะ
จับไว้ด้วยไม่สิแลนลัดรถนะลูก
ต้องคืนต้องคืน